MG 100% จังหวะนี้แม่งตายในซอก
ขอให้แต่ผมไม่มีปืนให้เป็นหมอใช่ไหมคนที่ขอ
ตายไปอีกเหี้ย
ตอนนี้ชุบได้กี่คนนะพี่บอยเดี๋ยวผมไปช่วย
กิดกลับฮอเลยกิด
ชุบมาได้คนหนึ่งละ
บีมได้ปะ
มารับหมอข้างล่าง
ไอ้กิดมึงไปอุ้มไอ้บีมได้ปะเฮ้ยไม่ work ไม่ work อย่าไปเลย
ปังอยู่ไหนพี่
ข้างล่าง
เกินกูลืม ไปนะ อีกคนมึงถึงกล้าลงไปอ่ะ กิด
แป๊บ
ล่อมันขึ้นมากูช่วยยิงได้นะ ไอ้เจ้าบีมน่าจะโดนทิ้งอยู่
เกนพี่เหมียวอะอยู่ไหนอะอยู่ที่
เชี่ยแม่งเห็นได้ไงวะไม่รู้ได้ไงว่าไอ้บีมแตกตรงนั้นวะ
ไม่อุ้มเพื่อนไปแล้ว
ตึกเนี่ยกิจมันมีทางลงทางเดียวเดี๋ยวกูเล่นเอง
โทษนะครับใครมีปืนให้ผมบ้างไม่มีใช่ไหม
เอาปืนตำรวจให้หมอ
ไม่ได้
มันให้ได้เหรอปืน
ไม่ได้เอาปืนตำรวจให้หมอใช้ก่อน
เมืองขนาดนี้แล้วผมว่าผมขอปืน
ใช่เลยใช่เลย
เดี๋ยวจะเล่ให้
กิบยศให้หมอเป็นตำรวจก่อนเลยได้ไหม
ผมขอเป็นตำรวจเลยผมขอเล่นเลย
จะได้ไม่เปลืองกระสุนน่ะ
เล่นใครยิงสไนใส่ผมผมจะล่อแม่งก่อน
ใจเย็นใจเย็น อย่าหลุดกันเยอะนะคะ
จะเล่นแบบ ตามตำรวจ
เล่น safe safe
ตามตำรวจแหละก็ safe safe ไปแหละ
ครับครับครับ
ตำรวจอยู่กันตรงไหน
อยู่
รอบ
เลยค่ะ
พี่เคนมาพี่เคน
ตายสองไอ้สัตว์ผู้หญิงตายสองไอ้จ่า
มึงอุ้มมาให้กูอุ้มมาทิ้งไว้ที่กู จัดเอง
ข้างหน้า